คุณคาน
อย่าส่งตัวฉันให้ตำรวจเลยนะฉันขอร้องอย่าส่งตัวฉันให้ตำรวจนะ
คุณคานคะคุณมาทำอะไรที่นี่นะ
คือว่านายจ้างเก่าฉันพยายามสั่งฆ่าฉันอีกแล้วฉันหนีมาได้ฉันขึ้นกระโปรงรถนาย ฉันฉันขอโทษด้วยนะที่ทำแบบนั้นนะฉันขอร้องละอย่าบอกตำรวจเลยนะขอละ
อืมคุณคาน
ได้โปรดนะอย่าบอกตำรวจเลย ช่วยฉันด้วยนะช่วยฉันด้วยสัตยา
คุณคาน
คุณคานคะคุณว่าอะไรนะ ที่แม่กลับมาบ้านได้ก็เพราะว่าคุณนะคะ คุณควรที่จะอยู่ที่นี่
คือคือฟังนะคุณคาน อย่าเข้าใจผิดแต่เมียแต่เมียผมอะว่าอะไรนะตำรวจเกี่ยวข้องอย่างนั้นเหรอ
ผมขอร้องล่ะอย่าบอกตำรวจนะผมขอร้องอย่าบอกตำรวจ
อืม คุณคาน
สัตยาเธอต้องการอะไรนะ เธอจะทำลายชีวิตคนที่ช่วยชีวิตแม่ของเราเอาไว้เหรอ
อืม
คุณคานคะอยู่ที่นี่กับเรานะ ไม่ต้องเป็นห่วงคุณจะปลอดภัย
ขอบคุณมากนะ แต่ว่า แต่ว่าชีวิตผมรู้มานานล่ะ แล้วเธอล่ะ
คุณคาน
ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเราจะเรียกเธอมาตอนเช้า
อืม ทำไมต้องทำแบบนั้นด้วยล่ะไหม มันเรื่องของตำรวจเขาอะนะ ถ้าคุณคานอยู่นี่ อะไรก็เกิดขึ้นได้เราจะต้องจัดหาที่อื่นให้เขาอยู่อะ
สัตยาเธอรู้ใช่ไหมว่าคนพวกนั้นอันตรายแค่ไหนถ้าคุณคานอยู่ในคุกก็โดนฆ่าแน่
แต่ตำรวจ
แม่ก็เป็นอาชญากรในสายตาตำรวจนะ มีแต่เราที่รู้ความจริง ถือว่าเรานะ ตอบแทนเขาก็แล้วกันนะสัตยา นี่คุณคานกับภรรยาชื่อรุมานาสองคนนี้จะอยู่กับเราแล้วก็ช่วยเราทำงานบ้านด้วยนะคะ
ไหม นี่ใครกันเหรอ ไปเอามาจากไหนเนี่ย
แม่ไม่ต้องห่วงนะ สัตยารู้จักพวกเขาดีค่ะ พวกเขาต้องการความช่วยเหลือหนูก็เลยให้เขาอยู่ที่นี่หน่อย พวกเขาจะได้ช่วยทำงานบ้านด้วย เออ มาฮิ คิดดูให้ดีๆนะ เขาเหมือนโจรนะยายว่า คุณยายคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ สัทยาน่ะรู้จักพวกเขาดีเลย
แต่ว่านะมาฮิ เขาตาบอดนะ เขาจะทำงานได้เหรอ เออคุณคะ ถึงฉันจะตาบอด แต่ว่าฉันทำงานบ้านเป็นนะคะคุณ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ เดี๋ยวฉันจัดการทุกอย่างเอง เออก็ได้ งั้นก็ดีเลย ไปทำความสะอาดห้องนั้นซะ เออนี่เดี๋ยวก่อน ตาบอดไม่ใช่เรื่องไงกันอะ แล้วนี่รู้ได้ยังไง ว่าฉันสั่งให้ไปทางไหนนะฮะ คุณคะ แม้ว่าเราจะตาบอดก็จริง แต่ว่าเราน่ะ จะมีสัมผัสด้านอื่นที่ดีขึ้น ไม่รู้ว่าทำได้ยังไงนะคะ แต่ว่าตั้งแต่ที่ฉันตาบอดไป ฉันก็เข้าใจอะไรๆได้ดีขึ้น เป็นเหมือนกับของขวัญจากพระเจ้าที่ประทานให้นะคะ ก็ได้ งั้นไปสิ เธอต้องเข้าใจงานที่เธอทำด้วยนะ
มันดีเลยนะ
อืม
เราทำให้พวกเขาอยู่ที่นี่แหละสัทยา รูบานาจะดูแลแม่คาจากับสุนินจะกลับบ้านไปทำงานพอดี
ใช่ เธอจะช่วยเราอะ ดูแลแม่ ตอนเนี้ยเราจะยุ่งกับงานออฟฟิศเลยนะ
ใช่ แล้วสองคนนั้นน่ะเขาเป็นคนดีนะ
อืม อืม
อืม
อืม
โอ้พระเจ้าเราเกือบไม่รอดแล้วนั่นเนี่ย
แกล้งทำเป็นคนพิการน่ะมันไม่ง่ายแน่นอน แต่เราจะทำอะไรได้แล้วเราก็ต้องทำนี่ <laughs> เฮ้ยนี่ฟังนะ นี่คือโอกาสที่ดีของเรา ที่เราจะได้เป็นคนรวยเราจะปล่อยมันผ่านไปไม่ได้เราต้องคว้ามันไว้ โอกาสดีมาถึงแล้ว
แต่ว่าก็ต้องยอมรับเลยนะ ว่าเราเนี่ยวางแผนได้ดีจริงๆ เออคุณคุณนายคะ
บอกแผนมาสิ
เออเออคุณนายคะคือ
บอกมาเดี๋ยวนี้
เออ
อย่าให้ใครรู้นะว่าฉันร่วมมือ กับเธอทั้งสองคน ห้ามไม่ให้ใครรู้ เข้าใจใช่ไหม ลืมไปซะว่าเราลงเรือลำเดียวกันแล้ว เข้าใจนะ
ได้ค่ะ
ฉันบอกให้ไปเอาของมา เอามาหรือยัง
ครับ
อืม อืม คอยดูนะ ฉันคนนี้แหละจะระเบิดบ้านหลังนี้ซะ ระเบิดเดียวหลังจากนั้น บูม ความสุขของสัตยา กับมาหิก็จะหายไป หายไปในทันทีเลย อืม
ผมมีธุระอยู่นะไว้โทรกลับทีหลังแล้วกัน
เฮ้ยแย่แล้ว ท่านบาดเจ็บไหมท่าน
พระเจ้า ขับรถอะไรกันเนี่ย ระวังหน่อยไม่ได้หรือไงเล่าไม่เห็นแล้วว่าฉันยืนอยู่อะ
ดูแลเขาด้วยนะ ฉันจะเข้าไปข้างใน เอาแล้วนี่ฟังนะโทรหาฉันได้ทุกเมื่อถ้าต้องการอะไร
เรากำลังรออยู่นะคะที่จริงแล้วลูกสาวฉันมาฮิกับลูกเขยกำลังจะมาเจอคุณนะ โอเคค่ะ โอ้ได้เลย ฉันจะพาพวกนั้นมาเจอกัน และพวกเราจะต้องสนุกแน่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็อย่างว่าแหละนะ อดีตของเราเน่ะมันลบไปไม่ได้หรอก ฉันบอกเลยนะ คารันเวียคุรนา เตรียมพร้อมเจอคนในอดีตของเธอได้เลย
สวัสดีค่ะแม่
อ้อไง อันนี้สัทยาไม่มาเหรอ
เขาจะมาแล้วค่ะ เขาจะต้องให้ยากับแม่ก่อนนะ
อ๋อดูนี่สิ นี่คือดีไซน์ใหม่นะ บอกมาสิว่าชอบอันไหนบอกมาเลยจ้ะ
อันนี้สวยนะ
งั้นเหรอ แล้วเห็นอันนี้หรือยัง อ๋อสวัสดีค่ะคุณนายคณา ยินดีต้อนรับนะคะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
นี่ลูกสาวฉันค่ะมาฮิ
คุณนายคุรนา
อ้าว
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
เหมือนกันจ้ะ สวัสดีจ้ามาฮิ
มาค่ะมานั่งก่อน
มาค่ะ
มาเร็ว
มา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะ
อันนี้มาฮิ เออเอาดีไซน์ให้เธอดูสิ
ได้ค่ะ
นี่คือตัวอย่างนะคะลองดูหน่อยแล้วกัน
โอ้
ไงมาฮิ
สัตยาอยู่ไหนน่ะ
มันสวยมากเลยนะคะเนี่ย
ฉันโดนขวางทางอะนะช่างเถอะนะเดี๋ยวฉันจะตามไปอะไม่ต้องห่วงหรอกนะ
เธอมาได้แล้วนะ มาเร็วๆเข้า
คนบางคนนี่ก็แปลก
ได้เวลาแผนสองแล้ว สัตยาฉันไม่ยอมให้แกเจอป้าแกหรอกนะวันนี้
สามีฉันอยากจะเจอคุณนะคะ เขากำลังมา เดี๋ยวเขาก็มาแล้ว
อ๋อได้จ้ะ
ตามสบายแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะให้คนชงกาแฟมาให้
อืม โอ้ อืม
ขอโทษจริงๆนะคะคุณเออ
เออคุณคณาน่ะ
กฤติกาค่ะ โปรดเรียกฉันว่ากฤติกา กฤติกาคันนา
ขอโทษนะคะคุณกิติกาคันนา กระเป๋าคุณหล่นเพราะฉัน เดี๋ยวฉันจะเก็บให้นะคะ
โอ้ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ เดี๋ยวฉันจัดการเอง
ขอโทษทีนะคะ ของมีค่าของคุณหล่นเพราะว่าฉันน่ะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ามาฮิอย่าไปคิดมากเลยนะ
เออ สัทยายังไม่มาเลยค่ะ เข้ามาเจอคุณคณาไม่ได้หรอกมั้งคะวันนี้นะเอาไว้ครั้งหน้าเนอะ
แม่คะสัตยาจะมาแล้ว
ไม่มาฮิเราสายแล้วนะคุณคณาเข้ามาเถอะ
เออแม่
เร็วเข้า
แม่คะ
ไม่เป็นไรค่ะมาเถอะ
โอเคจ้ะมาฮิโชคดีนะ
โอเคค่ะ
เออนี่มาฮิอยู่นี่ก่อนนะเดี๋ยวแม่มา
ค่ะ
อืม
อืม หายไปไหนมา
อย่าถามเลยนะฉันโดนรถขวางอยู่นะคนขับนี่ก็โง่มากเลยอ่ะฉันล้มลงอ่ะดีนะไม่บาดเจ็บมาก
เธอเนี่ย สายเสมอเลยสินะคุณนายคณาเพิ่งไปทำไมไม่มาให้ตรงเวลาด้วย
นี่ไม่ได้ยินเหรอฉันเจออุบัติเหตุนะแทนที่จะถามว่าฉันเป็นยังไงบ้างแต่บ่นอยู่ได้อ่ะ
เธอก็ดูสบายดีนี่ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยอ่ะ
เธอไปแล้ว
มาเถอะ
ใช่มาเถอะ ผู้หญิงสมัยนี้อะไรกันนะ ไฟแรงเกินเหตุอะไป
อ๋อ
ฉันขอละปายานฉันให้เงินมากเท่าที่เธอต้องการได้ แค่พาฉันไปหาคารันเวียก็พอแล้ว ฉันอยากเจอหลานชายของฉัน
อยากจะเจอเขาเร็วขนาดนี้เลยเหรอ ฉันเลยเอายาของแม่สัตยาไปซ่อนยังไงล่ะ ฉันนี่แหละ สัตยาจะได้มาถึงไม่ทันเวลา คุณจะได้เจอเขาแน่นอนค่ะคุณนายคันนา จะรีบไปไหนล่ะคะ ถ้าฉันได้เงินแล้วก็คุณได้เจอเขาแน่นอน เราจะเซ็นสัญญากันอีก ไม่นานค่ะไม่ต้องห่วงนะคะ อืม
ฉันรู้ค่ะ แต่แต่ว่าฉันขอแหละนะเอ่อขอดูรูปของคารันเวียหน่อยจะได้หรือเปล่า
โอเค แค่ครั้งเดียวนะ
โอเค
อืม
โอ้พระเจ้า เขาหน้าเหมือนน้องชายฉันไม่มีผิด เขาเหมือนสิทธาตมากเลย ฉันรอเจอเขาไม่ไหวแล้ว
ฉันพาคุณไปหาเขาแน่ ฉันสัญญา แต่ว่าจะต้องหลังจากที่ฉัน ได้ทุกอย่างจากคุณแล้ว ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ฉันจะพรากการันเวียไปจากคุณ เหมือนที่ฉันพรากโทรศัพท์นี่มาจากคุณ คุณจะไม่ได้เจอเขาอีก ไม่ได้เจอเขาอีกเลยนะ คุณนายคณะตอนนี้ฉันมั่นใจว่าคุณรู้นะว่าฉันทำอะไรก็ได้ทั้งนั้น ฉะนั้นคุณน่ะอย่าพยายามตุกติก เข้าใจใช่ไหม ห้ามตุกติกเด็ดขาด ห้ามทำแบบนั้น
พระ
อืม
พระเจ้า นี่อะไรกันเนี่ย ที่รัก เป็นอะไรของเธอเนี่ย
อืมอืม
เหมือนกับอยากจะโรแมนติกขึ้นมาซะงั้นน่ะ ให้ทุกคนนอนก่อนน่ะ
อืม
ยี่
นี่ช่างมันเถอะนะไว้ทำงานทีหลังก็แล้วกัน
นี่อะไรอ่ะ มันเขียนว่าอะไรกันนะอ่านไม่ออกเลยอ่ะ
คัพพาเรต
แล้วไง นี่มันบ้านใครล่ะ
นี่คือสถานที่ที่เธอจะสืบถึงอดีตของเธอยังไงล่ะสัตยา
หมายความว่าไง
ที่อยู่ของครอบครัวเธอ บ้านคุรนา คุรนา สัตยาไม่อยากจะเชื่อเลย